น้อมกราบถวายความอาลัยหลวงปู่แสงจันดะโชโต น้อมส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์สู่แดนนิพพานละธาตุวางขันตามกฎธรรมชาติ น้อมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปะมาเทนะทวารัตตะเยนะกะตัง สัพพังอปาราทังขมะตุโนพันเต มหาเถเรปะมาเทนะทวารัตตะเยนะกะตังสัพพังอปาราทังขมะตุโนพันเต มหาเถเรปะมาเทนะทวารัตตะเยนะกะตังสัพพังอปาราทังขมะตุโนพันเต ลูกหลานศิษยานุศิษย์ขอกราบขอขมาหลวงปู่แสงจันดะโชโตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจหากเคยทำผิดพลาดล่วงเกินต่อองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีหรือด้วยความขาดสติรู้เท่าไม่ถึงการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ขอหลวงปู่แสงจันดะโชโตท่านโปรดเมตตางดโทษล่วงเกินนั้นด้วยเทอญ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันจันทร์ที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเราชาวพุทธทุกคนก็ได้รับข่าวร้ายนั่นก็คือหลวงปู่แสงจันดะโชโตวัดป่าดงสว่างธรรมตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ละสังขารด้วยความสงบเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาทีสิริอายุเก้าสิบเก้าปีพรรษาเจ็ดสิบสาม หลวงปู่แสงท่านเป็นธรรมทายาทของหลวงปู่ขาวอนาละโยหลวงปู่คำดีปะภาโสผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงเป็นเนื้อนาบุญของโลก อาตมากำพร้าพ่อแม่พ่อแม่ตายจากแล้วแต่ลูกเยอะมากลูกไม่มีแม่ลูกศิษย์ลูกหาเกิดมาก็ตายคนแก่ก็ตายคนจนก็ตายคนไม่มีเงินก็ตายความตายเป็นที่สุดของทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตายถ้าไม่มีการเกิดก็ไม่ต้องมีการตายไม่มีหนึ่งเริ่มแล้วสองสามจะมาจากไหนไม่อยากเกิดก็ทำให้มันหมดกิเลส สำหรับประวัติเดิมนั้นท่านชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ท่านอุปสมบทขณะมีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยมีพระพิสารสารคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านได้ออกวิเวกธุดงค์ทั้งในประเทศไทย ลาว และพม่า หลวงปู่แสง จันดะโชโต ท่านมีสมญานามเดิมว่า หลวงปู่แสง ญาณวโร ฉายาจันดะโชโตนี้ หลวงปู่ท่านได้เล่าให้ฟังว่า สมัยที่ท่านหนุ่มๆ ท่านได้เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อจะไปปักกลดที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือข้ามห้วย ห้วยนี้ชื่อว่าห้วยหลวง ขณะที่หลวงปู่ท่านกำลังนั่งเรืออยู่นั้น เรือก็เกิดพลิกคว่ำทำให้บาตรของหลวงปู่ได้หล่นน้ำ ซึ่งในบาตรนั้นได้มีสุจิบัติพระอยู่ด้วย ทำให้สุจิบัติของหลวงปู่ท่านได้ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลวงปู่ท่านก็แปลกใจว่าทำไมจู่ๆเรือถึงได้เกิดพลิกคว่ำได้ ท่านจึงได้ใช้จิตเพ่งพิจารณาดูจึงพบว่าเป็นวิญญาณเจ้าที่ที่ยังวนเวียนหวงสมบัติ เพราะที่ใต้หนองน้ำนั้นได้มีสมบัติฝังอยู่ หลวงปู่ท่านจึงได้เอ่ยวาจาว่า อาตมาเป็นพระเป็นผู้ทรงศีล จะทำอะไรให้ดูดีๆหน่อย ประสาสมบัติแค่นี้ไม่มีอะไรทำให้เกิดความอยากได้หรอก ต่อให้มากกว่านี้อาตมาก็ไม่เอา เจตนาเพียงแค่ข้ามหนองน้ำนี้เพื่อที่จะไปปรากฏเท่านั้นเอง หลังจากนั้นหลวงปู่ก็ได้ไปทำสูจิบัติพระใหม่ เพราะสูจิบัติพระใบเก่าได้หล่นหายไปในหนองน้ำนั่นแล้ว หลังจากทำสูจิบัติพระใบใหม่เสร็จ หลวงปู่ท่านจึงมาเห็นในภายหลังว่าได้พิมพ์ฉายาให้ท่านผิดเป็นฉายาญาณวโร โดยแท้จริงแล้วหลวงปู่ท่านได้ฉายาจันทโชโต มาตั้งแต่ต้น จึงทำให้หลวงปู่ได้ฉายาญาณวโรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นับเป็นเวลาหลายสิบปี บัดนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลวงปู่ท่านได้มอบหมายให้พระอาจารย์สะเทือน เจ้าอาวาสวัดป่าวังเลิงจังหวัดมหาสารคาม ให้ดำเนินการในการเปลี่ยนฉายาของหลวงปู่กลับเหมือนเดิมจากญาณวโรเป็นจันทโชโต ซึ่งเป็นฉายาแท้จริงของหลวงปู่ หลวงปู่ยังได้กล่าวอีกว่าจันทโชโตมีความหมายว่าผู้ที่รุ่งเรืององค์หลวงปู่ท่านได้เมตตาให้เล่าลูกศิษย์ฟังเมื่อวันที่สี่มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้เชื่อกรรมคือการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนเราเกิดมาแล้วต้องตายกันทั้งนั้น เกิดมาแล้วให้รู้จักสร้างสมคุณงามความดี คนบาปเวลาตายทรมาน คนดีมีศีลธรรมเวลาตาย ตายแบบสงบ ใครๆก็ต่างสรรเสริญ ยกย่องในคุณงามความดี คนก็แห่แหนไปร่วมงานมาก เพราะความดีที่สร้างไว้ คนเรากลัวแต่ความตาย ไม่กลัวความเกิด เพราะความเกิดนั่นแหละทำให้ต้องตาย บางคนก็ตายตั้งแต่คลอดก็มีถมไป ได้เกิดมาก็ให้รู้จักสร้างสมคุณงามความดี บางคนสว่างมาแล้วมืดไป บางคนมืดมาแล้วสว่างไป เขาว่าให้เฮา เฮาบ่ไปรับเอา แนวมันบ่ดีมันก็ตกอยู่กับผู้นั้น เฮาก็ฮู้อุเบกขาอยู่ วางเสยบ่ได้ยินนำเขาว่า ฮู้แล้วก็วาง บ่หลงไปนำคำคน ไผเฮ็ดแนวใดก็ได้แนวนั้น ความดีความชั่วโตเฮาเฮ็ดเอง บ่มีไผมาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วให้เฮา เฮาสิดีก็ญ้อนเฮาเฮ็ดดี เฮาสิชั่วก็ญ้อนเฮาเฮ็ดชั่ว บ่มีไผมาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วให้เฮา ได้สรรเสริญนินทา มันเป็นธรรมประจำโลก อย่าไปหลงนำมัน คันไปหลงนำมัน มันก็เดือดร้อน ไปรับเอาฟืนเอาไฟมาเผาใจเจ้าของ เป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมา ฮู้จักอุเบกขาวางเสย ใจมันก็ร่มเย็น ให้เอาชนะกิเลสตัวเอง อย่าไปเอาชนะกิเลสคนอื่น ชนะกิเลสในใจของเฮาได้แล้ว ขึ้นชื่อว่าชนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ กิเลสอยู่ขอบฟ้ามหาสมุทรใดก็ชนะหมด ถ้าเฮาชนะโตเฮาเอง ให้ภาวนาเด้อเฮ็ดคุณงามความดีให้ถึงที่สุด เท่าที่สิเฮ็ดได้ เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรถเปลี่ยนลามันเปลี่ยนได้ง่ายๆ เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติมันยาก แต่ก็เฮ็ดได้บ่ยากถ้าตั้งใจ ให้ภาวนาเบิ่งจิตเบิ่งใจเจ้าของเด้อ อย่าไปเบิ่งผู้อื่น ขอกราบด้วยความอาลัย หลวงปู่แสง จันทโชโต สำหรับวันนี้สวัสดีครับ